วันนี้เดี๋ยวผมมา compare ให้ฟังระหว่างรถบ้านกับรถบริษัทนะครับรถหน่วยงานนะครับว่ารถตัวไหนน่าใช้กว่ากัน แต่ก่อนที่จะไปดูว่ารถบ้านกับรถหน่วยงานบริษัทเนี่ยอันไหนน่าใช้กันเนี่ยรถทั้งสองแบบนี้นะครับนะสองที่มาเนี่ยจะเข้าไปรวมอยู่ที่เดียวกันนะคือตอนประมูลรถรถบ้านเนี่ยอาจจะเป็น sub แบงค์นะครับผ่อนกับแบงค์ถึงเวลาอาจจะมีการเปลี่ยนมือ หรือว่าอาจจะนู่นนี่นั่นก็แบงค์เนี่ยเอากลับเข้ามาในลานประมูล รถบริษัทก็เหมือนกันหมดสัญญาเช่านะครับเขาอาจจะส่งเข้ามาในลานประมูล เพราะฉะนั้นลานประมูลเนี่ยจะเป็นแหล่งรวมครับทั้งรถบ้านและรถบริษัท เราจะเจอทั้งสองแบบจะเจอทั้งสองแบบ หรือบางทีเนี่ยอาจจะถ้ารถบ้านนะอาจจะไปซื้อตามโชว์รูมป้ายแดงในการ turn หรือว่าลูกค้าเขาอาจจะไปขายที่เต็นท์นะครับก็แล้วแต่แต่ผมบอกให้ฟังว่ารถประมูลกับรถบ้านเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกันเลยเนี่ยรถบ้านก็ออกจากป้ายแดงเข้ามาเนี่ยก็ service ตามปกติ แล้วแต่เจ้าของเนี่ยจะมีเวลาในการที่จะไปดูแลมากน้อยแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปดูแลกันตามปกติอีก สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะครับนะแต่ถ้าเป็นรถบริษัทความคลาดเคลื่อนผมว่าเหลือแค่ หนึ่ง หรือ สองเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาจะต้องเข้าตามรอบเป๊ะๆแล้วจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลให้คอยดูแลให้คือเจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยเขาจะมีแผนกที่ดูแลรถเช่าอยู่แล้วเนาะเขาก็จะดูแลเข้าศูนย์เปลี่ยนยางทุกอย่างจะเป๊ะตามนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นรถเช่า เพราะนั้นเขาก็จะต้องดูแลการ maintenance ตามรอบตามดิวเลย รถเช่าเนี่ยหมายถึงว่าบริษัทกรุงไทยออโต้ลิสอาคเนต่างๆนานาที่เขาทำรถเช่าอะครับให้กับหน่วยงาน เช่น บริษัทผมทอโต้ต้องการเช่ารถ สิบ คัน เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมด หรือว่าเป็นรุ่นที่มันแยกย่อยออกไปตามเลเวลของพนักงานผมเช่น กลุ่มพนักงาน staff ปกติ กลุ่มผู้จัดการ กลุ่ม director เนี่ยเขาจะเช่าเป็นตามระยะอาจจะมี Vios Altis Camry ก็จะติดต่อเช่ากับพวก leasing พวกนี้มา แล้วก็เขาก็จะมาดูแลให้ทั้งหมดเลย มันทนมันทนั้นให้รวมอยู่ในนี้หมดแล้ว หรือบางทีอาจจะแยกเป็นทนั้นมาบริษัทผมก็จะจ่ายเอง จะจ่ายตามรอบเป๊ะๆเลยนะเราก็จะเข้าศูนย์ตามรอบเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นรถเช่าจะได้เปรียบในเรื่องของการ maintenance ส่วนรถบ้านเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไป เพราะว่าเขาจะใช้ด้วยความรู้สึกที่ทนุถนอมแต่ถ้าเป็นหน่วยงานนะครับอาจจะไม่ใช่รถฉัน อาจจะไม่ใช่เจ้าของรถ สาม ปีเปลี่ยน สี่ ปีเปลี่ยนอาจจะใช้สมบุกสมบันหน่อยแต่ก็มีการระมัดระวังในแบบปกติ คงไม่มีใครที่จะตั้งใจขับรถไปชน ขับรถไปหาเรื่องคน เพราะว่ามันผิดกฎหมายถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ตามปกติแต่อาจจะไม่ได้ระวังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรื่องของการ maintenance เนี่ยผมว่าน้ำหนักตัวนี้จะดีกว่า เพราะว่าถ้าเข้าตามรอบเป๊ะๆนะครับ maintenance เครื่องยนต์หรือว่าตัวรถก็จะไม่หนัก สอง อันนี้สำคัญนะ ตัวระยะเวลาของ warranty มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ถ้าคุณหยุดเข้า service นะ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่เขาจะยกเลิกการประกันของคุณนะ เพราะฉะนั้นรถบริษัทจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ ส่วนรถบ้านก็ต้องแล้วแต่เจ้าของที่เอาไปใช้อาจจะหลุดตรงนี้ ถ้าสำหรับผมแนะนำนะ ตัวผมเองก็จะ weight ไปทางรถ เช่าซะนิดนึงอาจจะเลือกรถเช่าที่ไมล์น้อยๆสภาพดีๆเอามาขายบริษัท Thorauto จะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยเราจะมีองค์ประกอบหลายอย่างเช่นตัวถังสวยไหมถ้าตัวถังห้าดาวเราซื้อเข้าถ้าน้อยกว่านั้นเราไม่ซื้อเครื่องยนต์ระยะไมล์ในการวิ่งภายในเราจะดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่จะซื้อรถสวยๆเอามาไว้ให้ลูกค้าได้ใช้งานกันนะครับเนี่ยรายละเอียดผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันสำหรับท่านไหนที่จะมีคอมเมนต์เข้ามาก็แจ้งเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมตอบข้อความไปให้นะครับ